เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เครือข่ายสถาบันการศึกษาแห่งภูมิภาคด้านบริหารธุรกิจ ซึ่งประกอบไปด้วย คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะการจัดการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยบูรพา คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี มหาวิทยาลัยขอนแก่น จัดการประชุมวิชาการระดับนานาชาติ และระดับชาติ ด้านบริหารธุรกิจและการบัญชี The International and National Conference on Business Administration and Accountancy เวทีการนำเสนอผลงานวิจัยของนักศึกษา คณาจารย์ และนักวิชาการ เพื่อสร้างความเข้มแข็งด้านการวิจัย และวิชาการในศาสตร์การบริหารธุรกิจและการบัญชี ให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ โดยภายในงานรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เพ็ญศรีเจริญวานิช คณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นผู้กล่าวรายงาน ต่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เด่นพงษ์สุดภักดี รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและสื่อสารองค์กร มหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมกันนี้การประชุมวิชาการครั้งนี้ยังได้รับเกียรติจาก ดอกเตอร์อภิชัย สมบูรณ์ปกรณ์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นองค์ปาฐกพิเศษ ภายในหัวข้อ นวัตกรรมเพื่อการเปลี่ยนแปลงสู่ธุรกิจที่ยั่งยืน โดยกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นณห้องออคิดบอลลูมสอง โรงแรมพูแมนขอนแก่นราชาออคิด จังหวัดขอนแก่น การจัดประชุมวิชาการในครั้งนี้ เกิดขึ้นจากการจัดตั้งเครือข่ายสถาบันการศึกษาแห่งภูมิภาค ด้านบริหารธุรกิจ ซึ่งประกอบด้วย สี่ สถาบันคือ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะการจัดการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยบูรพา คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี มหาวิทยาลัยขอนแก่น หนึ่งในกิจกรรมหลักของเครือข่ายคือ การจัดการประชุมวิชาการระดับชาติ และระดับนานาชาติ ด้านบริหารธุรกิจและการบัญชี เพื่อสร้างความเข้มแข็งทางวิชาการและวิจัย ให้กับศาสตร์ด้านบริหารธุรกิจและการบัญชีในอนาคต ซึ่งมีกำหนดจัดการประชุมวิชาการทุกๆ สอง ปี โดยเวียนจัดในกลุ่มสมาชิก และครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีการจัดขึ้น เพื่อเป็นเวทีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์และความคิดเห็นเกี่ยวกับการวิจัย ด้านบริหารธุรกิจและการบัญชี ระหว่างนักศึกษาคณาจารย์ และนักวิชาการ ตลอดจนเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างสถาบันอุดมศึกษาต่างๆ ทางภาครัฐและเอกชน